เราบอกกับตัวเราเองว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริง ในสภาพความเป็นจริง เราก็คงจะสังเกตได้ว่าฝั่งอำนาจนิยมนั้นมีอำนาจในการที่จะเข้ามาปกครองประเทศนะฮะ สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับในวิชาประวัติศาสตร์ความคิดทางการเมืองไทยนะครับ PSB401 นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่ากันด้วยเรื่องความขัดแย้งและการเมืองไทยร่วมสมัยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะชี้ให้เห็นถึงประเด็นความขัดแย้งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ในวงการการเมืองของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันเป็นการต่อสู้กันทางด้านความคิดนะฮะของฝั่งประชาธิปไตยกับฝั่งอำนาจนิยมนะฮะเราจะเห็นแล้วก็สังเกตได้จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประวัติศาสตร์ เราบอกกับตัวเราเองว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริง ในสภาพความเป็นจริง เราก็คงจะสังเกตได้ว่าฝั่งอำนาจนิยมนั้นมีอำนาจในการที่จะเข้ามาปกครองประเทศนะฮะเราจะพบการทำรัฐประหาร จำนวนมาก ซึ่งประเทศไทยเนี่ยติดลำดับต้นๆของโลกในการทำรัฐประหารนะครับ ซึ่ง แล้วก็พอภายหลังจากการทำรัฐประหารเสร็จเนี่ยฝ่ายอำนาจนิยมเนี่ยก็พยายามทำให้อำนาจของตัวเองชอบธรรมนะฮะโดยการออกแบบ รัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็จะมีความสอดคล้องหรือปิดจุดบกพร่องต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถสืบทอดอำนาจได้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบกลไกการสืบทอดอำนาจนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่การต่อสู้กันทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งประชาธิปไตยที่เรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยฝั่งอำนาจนิยมที่ต้องการที่จะสืบทอดอำนาจเนี่ย concept ใหญ่ ๆ ของมันเลยที่อาจารย์อยากจะบอกพวกคุณก็คือว่าเรื่องของอำนาจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเมืองไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานอำนาจหมายถึงอะไรนะฮะอำนาจในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงว่าเราบังคับให้ใครทำอะไรได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะอำนาจนี้ยังรวมไปถึงการปลูกฝังจิตใต้สำนึกปลูกฝังความคิดของเราให้เราเนี่ยมีความเชื่อหรือความต้องการอย่างที่ฝ่ายผู้ที่มีอำนาจต้องการนะครับเห็นไหมฮะเราเห็นว่าในทางด้านเรื่องของการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงอำนาจทั้งนั้นนะครับและความสัมพันธ์เชิงอำนาจเนี่ยเป็นตัวประกอบสร้างความเป็นจริงของสังคมไทยของเรานะฮะซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้ดูว่าความขัดแย้งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งความขัดแย้งเนี่ยอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างเหตุการณ์ มาให้พวกเราเนี่ยลองวิเคราะห์ดูแล้วก็อาจารย์ก็จะอธิบายลำดับของเหตุการณ์ให้ฟังแล้วให้พวกเราเนี่ยลองวิเคราะห์ดูว่าอ๋อเห็นอย่างที่อาจารย์เคยสอนพวกเราในครับต้นๆว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบลอยๆนะฮะมันจะต้องมีเหตุปัจจัยต่างๆเหตุปัจจัยนี้อาจจะเกิดทั้งภายในประเทศของเราหรือได้รับอิทธิพลจากภายนอกประเทศนะฮะหรือกระบวนทัศน์ทางความคิดไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าจะเป็นโลกเสรีนิยมเห็นไหมฮะทั้งรูปแบบความคิดทั้งสองชุดนี้ก็มาประกอบสร้างความคิดทางการเมืองไทยของเราอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งปัจจัยภายนอกนี้ เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันไม่มีผลกับรูปแบบการเมืองของประเทศไทยแน่นอนว่ามันมีผลแน่นอนแต่ว่าเราอาจจะละเลยหรืออาจจะไม่ค่อยได้วิเคราะห์ปัจจัยภายนอกมากสักเพียงใดนักเราจะมาวิเคราะห์แต่ภายในว่าความขัดแย้งนั้นเกิดจาก ปัญหาภายในของเราอย่างเดียวความไม่เข้าใจความขัดแย้งบางครั้งเลยไปถึงเรื่องสถาบันต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์อยากจะให้เราวิเคราะห์ทั้งปัจจัยภายในและภายนอกซึ่งเรื่องของการวิเคราะห์เหตุปัจจัยทางการเมืองเนี่ยก็เป็นแนวความคิดที่อาจารย์เนี่ยจะใช้ในการ ออกข้อสอบให้พวกเราทำด้วยนะฮะซึ่งเป็นการสอนให้พวกเราคิดถึงกระบวนการคิดว่าเอ้ยในการเกิดเหตุการณ์หรือลำดับเหตุการณ์เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีเหตุทั้งปัจจัยภายในภายนอก ประเทศนะฮะภายในของเรานะฮะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นผู้กระทำการเป็นผู้มีอำนาจอธิปไตยสูงสุดของประเทศฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกลไกของการเมืองพวกนี้นะครับเพื่อที่ได้รู้เท่าทันทั้งฝ่ายเสรีนิยมฝ่ายอำนาจนิยมไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาคุณก็สามารถมีกระบวนทัศน์หรือความคิดทางการเมืองที่ถูกต้องได้ภายใต้หลักฐานที่มีอยู่ณในปัจจุบันนี้นะครับพูดถึงเรื่องความขัดแย้งทางเรื่องการเมืองใน สังคมร่วมสมัยที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้แต่อาจารย์อยากจะ tracking back พาพวกเราย้อนกลับไปในยุคที่ มีการต่อสู้ของนักศึกษานิสิตในรูปแบบการเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับอาจารย์จะ tracking back ไปในปี 2516 นะฮะก็คือเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างอยู่แล้วก็คือเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับ เหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ยอาจารย์จะพูดให้ฟังบริบทก่อนว่าทำไมมันถึงมีเหตุการณ์ 14 ตุลานะเราต้องเข้าใจบริบท ในช่วงหลังจากที่อาจารย์เคยเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับการเมืองไทยในสมัยหลังสงครามโลกถูกต้องไหมฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ทหารเนี่ยมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะในการเข้ามาควบคุมประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ไม่ว่าจะเป็นจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยใช้เวลา คุณอยู่ใน อำนาจแบบเผด็จการนิยมเนี่ยอยู่ กินเวลาเกือบ16 ปีนะฮะจากปีพ.ศ. 2500 ถึงปี 2516 เนี่ยคุณเห็นไหมฮะ16 ปีที่ กระบวนการทางการเมืองไทยเนี่ยถูกสตาร์ฟให้หยุดนิ่งเลยไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองไม่มีอะไรทั้งนั้นความ คับแค้นความคับข้องใจเห็นใช่ไหมฮะเราถูกเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ทำไมเราถึงไม่มีกลไกในระบอบประชาธิปไตยเลยอันนี้กลายเป็นจุดหรือประเด็นสำคัญที่ทำให้นักศึกษาหรือนิสิตเนี่ยเข้ามาเรียกร้องว่าเอ้ยทำไมเราถึงไม่มีกระบวนการต่างๆเหล่านี้แต่ทำไมเราถึงต้องยอมทนมาถึงตั้ง16 ปีล่ะก็เนื่องด้วยการออกกฎหมายหรือพรบหรือกฎอัยการศึกต่างๆเพื่อควบคุม ให้พวกเราเนี่ยอยู่สงบนิ่งๆจะได้ปกครองง่ายๆถูกต้องไหมฮะอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ว่าเอ้ยมันเกิดจากความขับข้องใจเก็บกดกดดันมาต่างๆนานานะครับถึงให้ มีความจำเป็นที่จะต้องมาเรียกร้องนะฮะ ความเป็นประชาธิปไตยกันการเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยแน่นอนว่าฐานความคิดอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันถูกเคลื่อนย้ายมาว่าผู้มีอำนาจอธิปไตยสูงสุดในประเทศก็คือใครฮะ แน่นอนฮะก็คือพวกคุณหรือว่า ปวงชนชาวไทยทุกคนนั่นเองนะครับเป็นประเด็นในการต่อสู้เรื่อยมาในปี 2516 เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเราเนี่ยถูกควบคุมอยู่ในระบอบเผด็จการทหารนะเราก็ไม่มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นสื่อก็มีให้ฟังน้อยนะฮะคุณลองนึกถึงในสมัยปัจจุบันเราจะเข้าไปอ่านข่าวในFacebook หรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Twitter เราก็จะเห็นข่าวต่างๆเนี่ยมากมายแต่ในสมัยก่อนนะฮะคุณลองย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-40 ปีที่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าสื่อพวกนี้มีจำกัดมากแล้วก็เป็นผลที่ทำให้เราเนี่ย ได้รับรู้ข่าวสารอะไรเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัดเพราะฉะนั้นข้อมูลในการพิจารณา หรือเลือกที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันถึงมีน้อยมากเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะตัดสินใจอะไรไปในข้อมูลของพื้นฐานที่มันไม่เพียงพอนะฮะซึ่งมันก็เป็นข้อจำกัดในบริบทของยุคสมัยนั้นคราวนี้เรามาดูกันต่อว่าเหตุการณ์การเมืองที่สำคัญที่อาจารย์หยิบยกขึ้นมาก็คือเรื่อง 14 ตุลาเนี่ยจะเป็นชนวนส่งต่อไปยังอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะก็คือเหตุการณ์ในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะปี 19 นะฮะซึ่งไม่ค่อยมีการพูดถึงกันมากสักเท่าไหร่นะฮะที่มีการปิดล้อมแล้วก็มีการ ฆ่ามีการเสียเลือดเสียเนื้อในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงกันสักเท่าไหร่แต่อาจารย์คิดว่า เราน่าจะหยิบยกเหตุการณ์ตัวนี้มาเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ทางความคิดทางการเมืองซึ่งจะชี้ให้เราเห็นว่า ในอดีตเนี่ยพวกเราเนี่ยในฐานะประชาชนหรือในฐานะนิสิตนักศึกษาเนี่ย เขาก็ได้มีการเสียเลือดเสียเนื้อต่อสู้เรียกร้องและเสียสละความคิดหรือว่าเสียสละ ทุกๆอย่างเพื่อที่จะได้ประชาธิปไตยที่ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนทุกคนนะครับซึ่ง 14 ตุลาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาเนี่ยเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยจากเผด็จการทหารในสมัยนั้นก็คือ นายกรัฐมนตรีก็คือจอมพลถนอมกิติขจรครับมีสาเหตุปัจจัยหลักๆเนี่ยมันมีองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างนะครับซึ่งรวมตัวกันเนี่ยทำให้นักศึกษาเนี่ยมาเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยปัญหาที่เรายังพบกันอยู่ทุกวันนี้การฉ้อราษฎร์บังหลวงการคอร์รัปชันนะฮะต่างๆนานานะครับเนี่ยเราก็ยังได้ยินข่าวหรือว่าคุณอ่านข่าวในโซเชียลมีเดียคุณก็จะพบเกี่ยวกับการคอร์รัปชันเนี่ยมันก็ยังมีตั้งแต่สมัยนั้นมาจนสมัยนี้อยู่ดีนะครับแต่รูปแบบการคอร์รัปชันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะรูปแบบการก่ออาชญากรรมเนี่ย อาจจะเปลี่ยนไปจากรูปแบบอาชญากรรมที่ไม่ซับซ้อนมากจนถึงมาระดับซับซ้อนตอนนี้คุณจะพบรูปแบบอาชญากรรมที่เป็นแบบเป็นไซเบอร์ไปแล้วเห็นไหมฮะมันก็ไม่ต่างอะไรกันจากการคอร์รัปชันหรือการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงในสมัยก่อนนะแค่รูปแบบการก่ออาชญากรรมเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยเหตุการณ์เศรษฐกิจตกต่ำนะฮะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทุกยุคทุกสมัยของรัฐบาลเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องปัญหาปากท้องแน่นอนเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกรัฐบาลเนี่ยต้องเข้ามาจัดการหรือแก้ไขอยู่แล้วเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนฮะถ้าคนไม่มีกินเมื่อไหร่นะฮะก็แสดงว่าเป็นเครื่องบ่งชี้อย่างหนึ่งว่ารัฐบาลเนี่ย ดำเนินงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับแน่นอนว่าอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องปัจจัยการคอร์รัปชันเรื่องปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะประกอบกับ เรื่องมีเหตุการณ์ที่เราพบเฮลิคอปเตอร์ตกนะฮะที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเนี่ยแล้วพบซากสัตว์ป่ามากมายที่ถูกล่ามาจากทุ่งใหญ่นเรศวรนะฮะก็สร้างความ คับแค้นคับข้องใจให้กับ นิสิตนักศึกษาที่ เรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่าอย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรืออะไรทำนองนี้ฮะก็ทำให้เนี่ยเหตุชนวนต่างๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยกลายมาเป็นอะไรฮะ กลายมาเป็นชนวนที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยรวมตัวกันนะฮะแล้วก็ เข้าไป เรียกร้องนะฮะความเป็นประชาธิปไตยต่อ รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลทหารของจอมพลถนอมกิติขจรนะฮะแล้วก็เกิดการ รวมตัวเดินขบวนต่อต้านนะฮะไปยังอนุสาวรีย์นะฮะ ต่างๆเกิดการสั่งปราบการชุมนุมการสลายการชุมนุมในวันที่ 14 ตุลา 2519 นะฮะแน่นอนว่าก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีเหตุที่ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นต่างๆมากมายมีการใช้ความรุนแรง นักศึกษาต้องวิ่งหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอดบางคนก็ไปพึ่งพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะก็เข้าไป หลบอยู่ในวังอะไรเงี้ยก็ท่านก็ออกมาแล้วก็มาคลี่คลายช่วยคลี่คลายปัญหาเกี่ยวกับ เหตุการณ์การสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นนะฮะสุดท้ายก็คือ รัฐบาลเผด็จการทหารที่นำโดยจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยก็ลี้ภัยนะฮะแล้วก็ลาออกไปต่างประเทศนะฮะแล้วก็มีการแต่งตั้งอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เตรียมตัวในการเข้ามาดูแลบริหารประเทศต่อไปนะครับ